สัตวแพทย์ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันให้กับสุนัขแล้วก็แมวบนเกาะหลีเป๊ะนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดสตูลเพื่อลดปัญหาก่อกวนนักท่องเที่ยวเปิดพื้นที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ นายสุมนชาติแสงปัญญาปศุสัตว์จังหวัดสตูลกล่าวว่ากิจกรรมฉีดวัคซีนและทำหมันบนเกาะหลีเป๊ะเป็นการช่วยลดปัญหาสัตว์เร่ร่อนบนเกาะค่ะซึ่งที่ผ่านมาก็ทำกิจกรรมกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำหมันสุนัขและแมวไปแล้วกว่า 80 ตัวฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าได้กว่า 500 ตัวส่งผลให้ปริมาณสุนัขแล้วก็แมวลดลงนะคะด้านนายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลบอกว่าเกาะหลีเป๊ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกเพราะฉะนั้นต้องรักษามาตรฐานและความปลอดภัยบนเกาะให้นักท่องเที่ยวไว้วางใจสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ค่ะซึ่งปัญหาสัตว์เร่ร่อนก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องดูแลแก้ไขกันไปทางนี้ไม่ให้กระทบกับบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะกิจกรรมนี้ก็ยังสามารถต่อยอดในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในจุดอื่นได้ด้วยค่ะ